ปีนี้คนไทยต้องได้ใช้รถคู่แข่ง MG ZS แต่มันใหญ่กว่ามาก บูธ GWM ในงาน Bangkok International Motorshow สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ คราคร่ำไปด้วยจำนวนผู้คนผู้สนใจรถยนต์ GWM พอสมควร โดยรถที่มุงมากที่สุดในงานนี้หนีไม่พ้น Ora Good Cat เหมียวเหมียวไฟฟ้า ที่มันมีดีไซน์น่ารัก และการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ดูพรีเมียมสุดๆ คาดว่ามาขายในไทยเฉียดล้านบาทนี้คนต้องซื้อกันเยอะแน่นอน แต่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่ามันอาจจะมาขายสักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับแมวดีตัวนี้ และอีกคันก็คือ Haval เอช หก Hybrid รถทั้งใหญ่ทั้งฟังก์ชันเยอะ ตัวนี้ต้องเปิดมาเพื่อสร้างยอดขายและภาพลักษณ์ให้แก่บริษัทกันก่อน และเราก็มีข่าวล่าสุดมาบอกครับ รถยนต์อีกสองรุ่นที่จะทำตลาดในไทยแต่ยังไม่เปิดตัว มันก็จะเป็น Ora Black Cat และ Compact เอส ยู วี ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็น Haval First Love และคาดว่าในตลาดโลกก็น่าจะใช้ชื่อว่า Haval First Love เหมือนกับตลาดจีนอีกด้วย แต่กลายเป็นว่าตลาดโลกดันใช้ชื่ออื่นในการทำตลาดซะงั้น GWM ออสเตรเลียได้เผยภาพและข้อมูลของ Compact เอส ยู วี ที่มาแทนที่ Haval เอช สอง อย่างเป็นทางการแล้ว มันใช้ชื่อว่า haval jolion ซึ่งชื่อ jolion นี้เคยประกาศเป็นชื่อที่จะใช้ทำตลาดในตลาดแอฟริกาใต้ก่อนหน้านั้นมาแล้ว ดังนั้นมีแนวโน้มว่าตลาดรถเมืองไทยอาจจะใช้ชื่อว่า haval jolion ที่ไม่ใช่ haval first love ก็เป็นไปได้ haval jolion ถูกสร้างขึ้นบนพื้นตัวถังเดียวกับ haval first love ในจีน แต่มีการเปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าใหม่แบบลายบันเกลซี่ทีผลลัพธ์ก็คือมันก็ทำให้ Jolion ดูมีใบหน้าที่สวยงาม สมบูรณ์แบบกว่า haval first love เป็นอย่างมาก เพราะว่ากระจังหน้าแบบนี้มันเข้ากับบุคลิกของตัวรถมากกว่าพอสมควร มันมีทั้งความหรูหราและความทะมัดทะแมงแนวสปอร์ตได้เป็นในตัว haval jolion เวอร์ชันออสเตรเลีย จะปล่อยเกรดย่อยที่มีชื่อว่า แอล อี Launch Edition จำนวนจำกัด สามร้อย คัน ลองเชิญลูกค้าชาวออสเตรเลีย พร้อมให้พวกเขาจับจองกันได้ช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ตัวรถถูกออกแบบโดยอดีตนักออกแบบที่เคยทำงานใน Land Rover และ Ford เขาคนนั้นมีชื่อว่าฟิลซิมสัน เขาเคยออกแบบ Ford Fiesta รุ่นที่เคยวิ่งในไทยอีกด้วยอ้อ Range Rover Velar นี้เขาก็ออกแบบด้วยนะ สวยมากๆเลย จุดขายของ haval jolion คือการเป็นรถ Compact เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่เกินราคา เพราะความยาวฐานล้อก็ปาเข้าไปถึง สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ตัวรถนั้นก็ยาว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สูงมากถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร สเปคจีนนั้นมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า อุปกรณ์มาตรฐานเวอร์ชันออสเตรเลียที่พอได้รับการยืนยันก็ได้แก่ ภายในห้องโดยสารประดับประดาด้วยไฟ Ambient Light Head Up Display กล้องด้านหน้าที่สามารถตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้ ที่ชาร์จไร้สาย แน่นอนว่าจะต้องมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนป้องกันการเปลี่ยนเลน ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา Adaptive Cruise Control ระบบอ่านป้ายการจราจร เป็นต้น สำหรับตลาดเมืองไทยนั้น ต้องรอให้พวกเขาเปิดตัว เอช หก และ Good Cat เสียก่อน เราถึงจะได้ยินความชัดเจนของรถคันนี้ว่าทำตลาดได้เมื่อไหร่ สำหรับ Haval First Love ประเทศจีนนั้นมีสเปคดังต่อไปนี้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านท้าย Trailing Arm Torsion Beam Disc Brake สี่ล้อ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่น ติดตั้งระบบตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่ เสมือนใบหน้าของผู้ขับขี่เป็นล็อกอินเข้าใช้งานตัวรถ มีระบบช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับขี่ที่สามารถวิเคราะห์ออกมาเป็นตารางกราฟได้ คล้ายๆ Isuzu Insight ที่โปรโมทช่วงหนึ่ง ภายในห้องโดยสารติดตั้งแผงไฟ Ambient ซ่อนบนพื้นผิวพลาสติก ขยับตัวและสามารถเปลี่ยนแปลงตามเสียงดนตรีที่เราเปิดได้ ข้างในรองรับการออกคำสั่งด้วยเสียง สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย รองรับการติดตั้ง smart home app พร้อมกันนี้ยังมีแท่นชาร์จมือถือไร้สายให้อีกด้วย ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ถือว่าเต็มพิกัดก็ได้แก่ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานภายใต้ความเร็ว ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบอำนวยความสะดวกมีมากมาย อาทิ เบาะนั่งคู่หน้าสามารถปรับอุ่นได้ ช่องแอร์ตอนหลัง พร้อมช่องเสียบช่อง ยู เอส บี ระบบความปลอดภัยก็ได้แก่ ถุงลมนิรภัย หก ใบ ระบบเตือนป้องกันการเปลี่ยนเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบหลบเบี่ยงรถบรรทุก ระบบอ่านป้ายการจราจร ระบบปลดล็อกประตูหลังเกิดอุบัติเหตุอัตโนมัติ ระบบตัดจ่ายน้ำมันหลังเกิดอุบัติเหตุ ระบบตรวจจับว่าผู้ขับขี่กำลังเหนื่อยล้ามากแค่ไหน ระบบประคองพวงมาลัยให้อยู่ตรงกลางเลน เป็นต้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ